สวัสดีครับผมคุณมะนาวสันดี Channel ครับพอดีเราอยู่ข้างหลังของผมก็จะเป็นรถอีแตน หรือรถอีแต๊กที่เขามาดัดแปลงเป็นรถใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็คือ คนเมืองหนาวจะพามาดูก็คือจะเป็นรถที่ใช้งานจริงๆ นะครับสำหรับชาวสวนบ้านเรานะครับ คือเกษตรที่ใช้งานจริงๆนี่คือรถแบบไหน คนเมืองหนาวเคยรีวิวอีแตนไงครับก็เลยอยากจะรีวิวว่าคันนี้มันใช้เครื่องเท่าไหร่นะครับ นี่ พี่เขามาเอาน้ำครับทุกคนครับ ตัวนี้ น่าจะ500ถึง700 ลิตรเลยนะครับ ถังตัวนี้ จากที่เป็นถังเคมีนะครับ ถังเคมีหรือเป็นถังน้ำยาที่เขาใช้งานในกรุงเทพมา ดัดแปลงบ้านเรากลายเป็นถังใส่น้ำไปรด น้ำยางบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้กินไหมตัวนี้นะครับ เพราะว่าพี่เขาใช้มานานแล้ว แล้วแต่ชนิดเคมีไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมานะครับ แต่ตัวนี้มันเขียนว่า 1,850 กิโลมาร์กนะครับผมKG แล้วก็มาร์กเขียนประมาณนี้ กี่ลิตรพี่ตองกี่ลิตรเลยครับ ถึง700ลิตรไหม ถึง700ลิตรบ่
โอ้พัน
พันมันบ่โอ้1,000
พัน
ลิตรครับทุกคนครับ เนี่ยครับพี่ตอง เคยไปรีวิวรถไถแกอยู่ครับ คันนี้คือเป็นรถเพลาเดียวป่ะพี่ตองไม่ใช่สองเพลาใช่ไหม
เอาเดี๋ยว
เพลาเดียว ใช้ดีไหมครับ ใช้ดีไหม
ก็ใช้ดีใช้ปกติละ
ครับทุกคนครับดูรอยยาง ซื้อมาตอนแรกเท่าไหร่พี่คันนี้
ที่มา70,000กว่าบาทอ่ะ
ฮะ
ประมาณ70,000กว่าแต่บ่ได้รวมเครื่องรวมอย่าง
โอ
มันมีแต่คัด้ซีมาซื้อเนี่ย
มีแต่คัสซีนี่70,000
ก็
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวเครื่องเนี่ย
เครื่อง50,000อ่ะ
50,000 โอ้โห
แสนกว่าบาท
ก็คือ70,000 70,000นี้มีแต่โครง แต่เครื่องไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนนี่ดูเลยครับนี่เอาเครื่องคือ50,000เองพี่ตั้ง มัน155แล้วนี่ครับนี่ ZT นะครับ155ของคูโบต้านะพี่เนาะ โอ้นะครับ ทุกคนครับนี่50,000เครื่องอย่างเดียว
เออมีแต่เครื่องอย่างเดียว
โอ้ 130,000ได้อยู่ครับ
หนักราคา
นะพี่เนาะ130,000ได้อยู่เนาะ
บ่รวมอุปกรณ์ตกแต่งยะ บ่รวมอุปกรณ์ตกแต่งยะ
ตีไปเลย150,000นะพี่เนาะ
ก็เข้าๆกันแล้ว
กระจกนี้เขาใส่ไหมพี่หรือพี่ใส่เอง เนี่ย ทำเองบอกพี่เนี่ย
ตกแต่งหรืออันใหม่ตกแต่ง
ไปทำเอง
ตกแต่งเนี่ย
ดูแกทำครับ
แต่งนี่ก็เป็นพันก็ละ
นี่ครับปกติอีแตนไม่มีกระจกหน้านะครับพี่ก็แต่งเอง เนี่ยครับเป็นรถใช้งานประจำ คือจะใช้ชีวิตประจำเลยแหละไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะพี่เนาะ เห็นใช้มาหลายปีแล้วเนี่ยบรรทุกน้ำบรรทุก โอ้ เฮียพาวเวอร์ แต่คือมันมีอีกคันหนึ่งนะคนเมืองหนาวรีวิวไม่ทัน อยู่เขตนี้แหละครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ คล้ายๆกันเลยพี่เนาะ ขับเคลื่อนสี่ล้อคือแกวิ่งมาเอาน้ำอยู่รอบหนึ่งรีวิวไม่ทัน เจ้าของเขาครับ พี่ต๋องแกไม่ค่อยอยากพูดครับอาย นี่ครับโอ้โหบ่าววี โอ้ ใช้ชีวิตประจำวัน กี่เกียร์ครับพี่สี่เกียร์บอก
ฮะ
มีกี่เกียร์
ห้าห้าห้า
5 เกียร์ โอ้ ประมาณนี้นะทุนเราจะอยากจะถ่ายให้ดูก็คือเป็นรถใช้ประจำวันเนี่ยขนกล้วยขน ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างพี่ทำแต่ไร่บ่
อ๋อกรีดยาง
กรีดยางโอ้นะครับ
สวนยาง
นะครับ โครงอย่างเดียว 70,000นะครับ ทุกคน ถ้าใครบอกว่าถ้าซื้ออีแตนโครงอีแท็กพร้อมเครื่องเนี่ย ราคาเกือบแสนเนี่ยเอาเลยทุกคนเนาะ 7-8 หมื่นนี่คุ้มแล้ว คุ้มมากแล้วครับนี่ทุกคน แบตเตอรี่ครับ 3K ชุดเกียร์แล้วก็มานี่ เพลา เกียร์ใช้งานดีนะครับ ทุกคนก็คือ ไม่มีปัญหาอะไรเลยรถคันนี้ ซื้อได้ของได้ดีมาก และกระจกจะไปแต่งใส่เองทุกคนครับกระจกหน้า แบบเพื่อชีวิตเลย ขนทุกอย่าง นะครับ ก็ คือความหมายคนเมืองหนาวก็อยากจะถ่ายให้ดูนะครับทุกคนเนาะ ว่า ชีวิตประจำวันของคน ความสำคัญจริงๆก็คือรถเนี่ยกระบะ จริงๆจะทำงานไม่ได้ขนาดนี้ ตัวนี้มันทำงานแทนกระบะแทนจะไปไร่ไปนา คนเมืองหนาวจากรีวิวเพราะว่าเคยรีวิวรถอีแตนไปเป็น4 ล้อ ตอนแรกมาส่องดูรถแกครับนี่ นึกว่ามันเป็น2 เพลา4 เพลา ขับเคลื่อน4 ล้อไม่ใช่นะครับทุกคน แกบอกว่ามันขับเคลื่อนได้แค่ ล้อหลัง แต่ก็ใช้ดีมากโอเคครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมครับผมกดถูกใจคนเมืองหนาวด้วยนะครับ โอเคนะครับเจอกัน EP หน้าครับผม